ลมมาพอดีเลย เนี่ยค่ะ มีเสียงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาปล่อยว่าวเครื่องบินอีกสักรอบนะคะ เนื่องจากว่า มีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าถ้ามีแอกนี่เขาจะอยู่เหมือนกับเครื่องบินเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาขึ้นไปบนฟ้าเขาจะมีเสียงใช่ไหมคะ เครื่องบินเขาก็จะมีเสียงเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน เราก็เลยใส่แอกให้เขานะคะ พี่หลีใส่แอกโดยที่ไม่เจาะนะคะ
ไปเลยตีกันปล่อยเลย
ทุกคน ก็ใส่เหล็กเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มามัดแอกอยู่ข้างใต้แบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้เนาะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองปล่อยกันดูนะคะ ว่าจะขึ้นดีแค่ไหนนะคะ
ไปเลยไปเลยไม่ปือไม่ปือ
ให้เด็กดึงเชือกให้นะคะ ทุกคน
ไปเลยลูกไปเลย ไม่ปือติดไม่ปือไปนะรุดเองเดี๋ยว
มันติดก้อนหินนะคะ
ได้น้องลงมาเลย
เรือจังแล้วนั่นแต่คิดยุงก็เล่น
รอเด็กดึงเชือกอยู่นะคะทุกคน อ่ะ มากันแล้วค่ะ โอ้ เครื่องบินมีสิ โอ้ เครื่องบินแบบล่อนรันเวย์ไกลมากเลยค่ะทุกคน ไปนู่นเลยค่ะ หนักหัวหรือเปล่าพี่ใส่แอกหนักแรงไหม เดี๋ยวลองใหม่อีกสักทีนะคะ
ดึงดึงดึงเล่นหน้าไปแล้วเดี๋ยวมันขึ้นไปก่อนมันขึ้นไปก่อน
เขามาขายแบบนี้เนี่ย
เราก่อนน้องเราลงเล่นอยู่เพื่อมัน
ไหนอะ ไม่เห็นแล้ว
เล่นอยู่
ขึ้นไปสูงเลยมองไม่เห็นแล้วดูค่ะ
เล่นหน้าไปแล้วน้องเราก่อนเราก่อน
ก็ขึ้นอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่ามันเล่นิดนึงนะคะ
เราก่อนเราก่อนทำไม
มันเอียงไปขวานิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ลีจะแต่งให้กลับมาซ้ายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เนื่องจากมีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่า ถ้ามีแอกนี่คืออยู่เหมือนเครื่องบินเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นไปข้างบนเขาจะมีเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าขึ้นไปข้างบนเขามีเสียงจะสวยแค่ไหนนะคะ อ๋อ มีเสียงแล้วค่ะ เครื่องบินลำนี้ เครื่องบินลำนี้มีเสียงแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็โอเค
มาแล้วมาแล้วตรงนี้
โอ้ย เครื่องบินของแท้ก็กำลังมานะคะ คู่ต่อสู้ของเรากำลังมาค่ะทุกคน ดูค่ะ คู่ต่อสู้ก็กำลังมานะคะทุกคน บ้านเราอยู่ใกล้กับสนามบินนะคะ ก็จะมี คู่แข่งมาตลอดเลยค่ะ นี่คือว่าวของเรานะคะ ส่วนคู่แข่งกำลังมานะคะทุกคน ดูค่ะ อ๋อ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คู่แข่งของเรา <laughs> ส่วนว่าวของเราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคน ขึ้นดีมากค่ะวันนี้ มีเสียงนิดหน่อย เอา ซูมมากๆกล้องมันสั่น นะคะทุกคน นะคะทุกคนเมื่อกี้ขึ้นไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวปล่อยอีกสักทีนะคะเอาเลยพี่ลี ลมมาพอดีเลย เนี่ยค่ะมีเสียงแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ถ่ายลง TikTok ไปแล้วนะคะทุกคนจังหวะที่มีเสียงพอดีเลยจังหวะที่มี เครื่องบินผ่านพอดีค่ะ ผ่าหลักหรือยังนี่ ว้าว สุดยอดเลยค่ะว่าวเครื่องบินตัวนี้ดิฉันชอบมากค่ะ มีคนขอซื้อแล้วนะคะ500ไม่ขายค่ะ ขึ้นดีขึ้นนานค่ะตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่ใกล้จะเอาลงนะคะทุกคนตอนนี้ให้เขาเล่นลมก่อนนะคะ เดี๋ยวพักให้เขาเล่นลมก่อนนะคะทุกคน ดิฉันก็ถ่ายตลอดไม่ได้นะคะถ้าถ่ายตลอดคลิปมันก็จะยาวนะคะ เดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนลงนะคะทุกคน